สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้นะครับพิเศษครับวันนี้เราจะมาแนะนำนะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ของ 4T ของเราซึ่งเรามีน้องใหม่ครับชื่อว่า โฟซอยนั่นเองครับนี่ครับกล่องสวยๆงามๆเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับเพราะว่าเจ้าของแปลงนี้ได้ทำการทดสอบใช้โฟซอยเรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวก่อนเลย
ค่ะลำเพลินพุ่มสวัยค่ะ พี่เพลินค่ะ อยู่อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ
แปลงนาข้าวกี่ไร่ครับ
แปลงนี้30ไร่ค่ะ
30 ไร่รอบนี้ลงข้าว
จัสมินค่ะ
จัสมินนะครับและแน่นอนพี่เพลินได้ทดสอบการใช้โฟซอย นะครับ
ใช่ค่ะ ได้ลองใช้โฟซอยเป็นครั้งแรกนะคะ ด้วยการมาฉีดพร้อมกับยาคุมฆ่าหญ้าช่วงข้าวอายุ7วันค่ะ
ครับผมนะครับแล้วผลลัพธ์ที่ได้เป็นอย่างไรครับ
รอบนี้รู้สึกว่าข้าวของเราขึ้นสม่ำเสมอกัน ทั้งแปลงเลยค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านั้นปัญหาเรื่องดินที่ทำนามาเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันเป็นปัญหาอย่างไร
มันก็จะมีช่วงดินแข็ง ดินแข็ง ดินกระด้าง หว่านข้าวไปแล้วข้าวจะไม่ขึ้น ส่วนช่วงปลายน้ำก็จะเกิดเป็นน้ำเป็นสนิมค่ะ แล้วแบบ ดินเหมือนเป็นสนิมจับหน้าดินแล้วหว่านข้าวไปข้าวไม่ขึ้นค่ะ
ข้าวไม่ขึ้น
ค่ะ
ถ้าขึ้นมาเป็นไง
ขึ้นมาก็ตาย
ขึ้นมาก็ตาย <laughs> เป็นหย่อมๆก็คือมันไม่ได้เป็นทั้งแปลงหรอกแต่ว่ามันก็จะเป็นแข็งบ้างแล้วก็ปลายน้ำก็เป็นสนิม
ค่ะ <laughs> เป็นหย่อม ใช่ค่ะ อย่างนั้นเลย
โอ้ก็ถือว่าเป็นปัญหาที่หลายๆแปลงเขาเจอกันอยู่นะ
ทุกรอบก็จะเจอปัญหาอย่างนี้ตลอดค่ะ จะแก้ไม่ตก
แก้ไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับแต่แน่นอนล่ะก็ประคองกันได้ผลผลิตกันมาหลายปีแล้ว
ใช่
อ่ะพอใช้โฟซอยไปแล้วเป็นยังไงฮะ
ก็ดูด้วยสายตาจากแปลงนาของเรารอบนี้นะคะ จะขึ้นสม่ำเสมอกันทั้งแปลงเลยค่ะ ข้าวโตเสมอกัน ค่ะ
ครับทั้งผืนเลยครับเดี๋ยวดูครับนี่คือภาพจริงฮะ30 ไร่ทั้งผืนเลยนะเขียวแบบไม่มีแหว่งเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ขึ้นเสมอ
แต่ก่อนนี้มันจะแหว่งเป็นโซนๆ
ใช่ อย่างที่ดอนดินแข็งๆก็จะแห้งตายที่ลุ่มๆไปปลายน้ำนี้น้ำเป็นสนิมก็จะไม่ขึ้นก็จะตาย
แต่ก่อนตรงนี้จะแหว่งหมดเลย
ใช่
นะครับแล้วโฟซอยเนี่ยพอเราเอามาใช้ร่วมกับยาคุมค่าเนี่ยยาคุมค่าของเราเนี่ยนะครับใช้มากใช้น้อยอย่างไร
ที่จากประสบการณ์จากแปลงอื่นข้างๆของพวกพี่ๆเขาใช้ยาคุมฆ่าหญ้ากัน เขาจะใช้ถัง200ลิตรจะใช้ยาคุมฆ่าหญ้าประมาณ 3-4 ขวดต่อถัง ส่วนนาพี่เพลินใช้ร่วมกับโฟซอยใช้ยาคุมฆ่าหญ้าแค่ขวดครึ่งเองค่ะ
อุ้ยน้อยกว่าเขา 2-3 เท่าเลยนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ถือว่าได้ลดต้นทุนเคมีด้วย
ได้ลดต้นทุนเคมีค่ะ
และแน่นอนข้าวเขียวสวยงามตอนนี้ข้าวอายุกี่วันนะอีกรอบหนึ่ง
19 วันค่ะ
19 วันเอง
ค่ะ
ฉีดพร้อมกับยาคุมข้าวไปตอนข้าว7 วัน
ค่ะ
ข้าวเขียวสวยงามครับแล้วตอนนี้ลมหนาวมาแล้วด้วย
ลมหนาวมาแล้ว
นะครับแน่นอนครับเราก็ต้องบำรุงดูแลกันต่อไปด้วยกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T
ก็
ต่อเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพราะ 4T เราใช้ต่อเนื่องมา3 ปีแล้วค่ะ ปีนี้ปีที่4แล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัว 4T ตัวนี้ค่ะ ค่ะ
นะโอเคแล้วก็น้องใหม่โฟซอยก็ได้ทำการ
ค่ะ ทดลองแล้ว
ดีไหม
ดีค่ะ สุดยอดมากค่ะ
ถ้าพี่เพลินบอกดีจบครับ นะครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพลินครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของโฟซอยน้องใหม่ให้กับพวกเราได้ฟังผมณัฐพงษ์ บุญทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ